สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนกับน้องหมาลาเต้เบิ่งแม่นค่ะ อู้ย เบิ่งพ่อเพิ่นค่ะทุกคน พ่อเพิ่นเอากระดูกมาให้ค่ะ กระดูกแบบตอนบักใหญ่หนึ่งค่ะ องค์บักใหญ่หนึ่งเบิ่งแหน่ค่ะ โอ้โฮ ลาเต้ โอ้โฮ ได้กินกระดูกใหญ่เลยนะ นี่ค่ะทุกคน อือ พู้นน่ะ หันหลังใส่แม่เลยค่ะ เพิ่นได้กระดูกชิ้นใหญ่ค่ะมื้อนี้ โอ๊ย หมานคักค่ะทุกคนเจ้าลาเต้ อือ อันแดงๆเชือกแดงๆนั่นปลอกคอเพิ่นค่ะทุกคน เออ พ่อเอามาให้ บาดนี้ กัดถิ้มค่ะทุกคน เออ กัดปลอกคอออกเนาะค่ะเนาะ เออ ก็เลยบ่ได้ใส่เลยค่ะ อืม เพิ่นสงสัยเพิ่นบ่มักหั้นล่ะค่ะทุกคน เออ โอ้โฮ <chuckles> นี่นะคะทุกคน ลำไยก็มาถ่ายอัปเดตน้องหมาลาเต้นะคะ เออ โอ้โฮ พ่อได้อะไรมาฝากเนาะ ได้กระดูกคนละขาเลย คนละองค์เลยนะ เออ แม่โกโก้ก็อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน อืม อยู่มุมมืดเลยค่ะทุกคน แม่โกโก้อยู่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้โฮ ลาเต้ ลาเต้กินอร่อยเลยนะ ไม่สนแม่เลย <chuckles> ทุกคน ไม่สนแม่เลยนะเนี่ย โอ้โฮ หนูกินอะไรคะเนี่ย ฮะ นี่ค่ะทุกคน อืม มื้อนี้อ้ายชัยก็บ่ค่อยสบายนะคะ เพิ่นท้องเสียค่ะทุกคน อืม ก็เลยบ่ได้มาเล่นกับน้องหมานะคะเนาะ อืม ตอนนี้ก็ช่วงค่ำนะคะทุกคน ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้ นะคะเนาะ อืม อากาศก็เย็นค่ะทุกคน อากาศเริ่มเย็น เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะ ช่วง อ่า เดือนพฤศจิกา ธันวาเนาะค่ะเนาะ ไปช่วงปลายเดือนพฤศจิกา อืม ก็เริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคน แต่อยู่ทางบ้านบึงกาฬนี่แฮ่งสิหนาวคักเนาะค่ะเนาะ อืม อยู่ทางนี้ก็เป็นอากาศเย็นๆค่ะทุกคน อากาศเย็นๆนะคะ อืม โอ้โฮ ค่อยๆกินนะเต้นะ ค่อยๆกินนะลูก อื้อฮือ ให้แม่กินด้วยได้ไหม ฮะ แม่กินด้วยได้ไหมเนี่ย ฮะ ให้กินด้วยไหม โอ้โฮ เหมือนค่ะทุกคน อืม มื้อนี้หมานคักน้อ มื้อนี้นะคะเนาะ <laughs> เห็นเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็ อืม มีความสุขไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออ นี่แหละ ลำไยก็มาอัปเดตน้องหมา ถ่าย เอ่อ ทอบบรรยากาศชีวิตนะคะของน้องหมาเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจ่อยลงอยู่ค่ะเจ้าลาเต้ เพราะว่าเพิ่นกินข้าวน้อยลงเนาะค่ะ เพิ่นบ่กินข้าวกินแต่กาบกินแต่เนื้อ นะคะ เออ บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำนะคะ <chuckles> อร่อยไหมเต้ หือ อร่อยไหม เพิ่นก็เล็มกินเนื้อเพิ่นค่ะทุกคน เป็นขาอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ขาแกะ น่าจะเป็นขาแกะหรือขาแพะหรือขาหยังบุนี่ค่ะ หรือขางัว เพิ่นมักกิน มักแฮ่นกระดูกนะคะทุกคน ตั้งแต่น้อยน้อยนั่นอ้ายก็เอามาให้คนละขาเนาะค่ะเนาะ แฮ่น พากันมักแฮ่น เพิ่นก็สิหอมเนาะค่ะเนาะ หอมกระดูก พู้นน่ะ โอ้โฮ เดี๋ยวจักหน่อยคันฝนบ่ตกนะคะทุกคน ก็ว่าสิเอาเตียงขยับเข้ามาข้างนอกอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม กินแบบอร่อยมากเลยเนาะเต้เนาะ แป๊บเดียวค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้กินอร่อยอร่อยแบบนี้มานานแล้วเนาะเต้เนาะ เพิ่นรู้จักเด้อค่ะ เอามือสองมือเพิ่นน่ะ นะคะ เห็นนะคะเนาะ เดี๋ยวลำไยพาไปเบิ่งอัน เจ้าโกโก้ก่อนนะคะทุกคน โกโก้อยู่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน อยู่คนละฝั่งนะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ เพิ่นสิกัดกันนะคะ แต่หม้องนี้ค่อนข้างมืดแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน โอ้โห โกโก้กินอะไรลูก โห มาอยู่มืดๆเลยนะ นี่ค่ะ โอ้โห มาอยู่มุมมืดเลย ไหน ไหน ให้แม่กินด้วยสิ หือ อยู่มุมไผมุมมันค่ะทุกคน แต่หม้องนี้จะค่อนข้างมืดเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบ้าน พ่อให้คนละขานะคะ เออ โอ้โห นะคะ อืม พาไปเบิ่งเจ้าราตรีค่ะทุกคน <laughs> หมดยังเต้ ฮะ หมดยังคะ หมดยัง โอ้โห เดี๋ยวนะค่ะ อืม น้องหมาน่ารัก อืม แสนรู้ แล้วก็แบบน่ารักมากค่ะเจ้าราตรีนะ อืม ความรักความผูกพันนะคะเนาะ ของน้องหมากับคนนะคะทุกคน อืม ตอนนี้เจ้ากะแลงน้อยกับเจ้าคาปูนะคะลำไยก็โทรไปบ้านนะคะแม่บอกว่าโอ๊ยตอนนี้กินเก่งนะคะแล้วก็โตอ้วนมากค่ะเออเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะอยู่บ้านแม่เพิ่นเอากระดูกเอาข้าวเอาหยังให้กินเป็นหม้อใหญ่ๆเลยค่ะแล้วเพิ่นแย่งกันกินแล้วเพิ่นกินแซ่บเนาะอืมพระเจ้าลาเต้เพิ่นเพิ่นอยู่กับแม่โกโก้แม่โกโก้ก็บ่ค่อยกินบัดนี้เจ้าลาเต้ก็บ่มีหมู่แย่งน่ะแหมค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยกินข้าวบัดนี้ก็โตจ่อยค่ะทุกคนอืมแต่สองตัวอยู่บ้านนั้นก็ยังอุดมสมบูรณ์คือเก่าเนาะค่ะกะแลงน้อยกับคาปูโอ้โฮสู้ตายเลยใช่ไหมนี่ลาเต้ฮึเออเพิ่นแซ่บของเพิ่นเนาะค่ะเนาะอืมเพิ่นแฮ่นกินจนเบิดเลยค่ะทุกคนอืม อืม เอ้ย ลาเต้ สู้ตายเลยเหรอลูก หือ อร่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่สนใจแม่เลย เพิ่นเอาขาอั่น คาบหนีบไปนะคะทุกคน อืม เอาขาหน้าเพิ่น อิ่มยังลูก เดี๋ยวไปกินข้าวนะนุ่น พ่อเอาข้าวใส่จานไว้ให้นะ หืม เดี๋ยวจะแห้นกระดูกต่อ โอ้ย มึงนะคะทุกคน จะแห้นกระดูกต่อแล้วลูก หืม โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย